โอมชานติ วันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด เดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบสี่ เราจะมาฟังสาระของเมรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน ลูกจะต้องไม่สูญเสียเวลาของลูก ให้ตรึกตรองความรู้นี้อย่างต่อเนื่องภายในอยู่เรื่อยๆ แล้วลูกนั้นจะมาเป็นผู้พิชิตการนอนหลับและไม่หาวและอื่นๆคำถามของเมรีในวันนี้ ทำไมลูกๆสังเวยตัวลูกเองให้กับพ่อ และอะไรคือความหมายในการสังเวยตัวลูกเอง คำตอบการสังเวยตัวลูกเองหมายถึงการมาเป็นผู้ที่หลอมอยู่ในการจดจำพ่อ เมื่อลูกนั้นถูกหลอมไว้ในการจดจำท่าน ลูกดวงญาณแบตเตอรี่นั้นก็จะได้รับการชาร์จ เมื่อลูกดวงญาณแบตเตอรี่นั้นถูกติดต่ออยู่กับพ่อที่ไร้ตัวตน แบตเตอรี่ของลูกก็กำลังถูกชาร์จ แล้วบาตรของลูกก็ยังกำลังถูกปลดเปลื้อง ลูกลูกจะสะสมรายได้สำหรับตัวลูกเอง สาระของคุณธรรมในวันนี้จุดแรก จงเอาทรัพย์แห่งความรู้อันไม่เสื่อมสลายนี้จากพ่อและบริจาคให้กับคนอื่นๆ อย่าได้ขี้เหนียวในการบริจาคความรู้นี้ ให้จุดของความรู้นี้เคลือบคลานอยู่ในภายในตัวลูก เพื่อที่จะมาเป็นราชาแน่นอนลูกจะต้องสร้างประชากร จุดที่สองลูกจะต้องตรวจสอบชาร์ตของลูกข้อที่หนึ่งฉันนั้นได้มาเป็นมหาสมุทรแห่งความรักเหมือนกับพ่อไหม ข้อสองฉันนั้นเคยทำให้ใครขุ่นเมือไหม ข้อที่สามฉันใส่ใจอย่างเต็มที่ในความประพฤติของฉันไหม พรของบัพดาสำหรับเราลูกๆ ขอให้ลูกจงเป็นภาพลักษณ์ของคุณธรรมเต็มไปด้วยคุณธรรมทั้งหมด ผู้ที่มีคุณธรรมเช่นเดียวกับความรู้ที่ปรากฏออกมาจากลูก ลูกแต่ละคนนั้นมีความรู้นี้มากมาย แต่เดี๋ยวนี้มีความจำเป็นสำหรับคุณธรรมที่จะปรากฏออกมา เพราะการมาเป็นผู้ประทานคุณธรรมโดยการแสดงการกระทำพิเศษ มีความคิดฉันนั้นจะต้องเป็นภาพลักษณ์ของคุณธรรมตลอดเวลา และมั่นหมายอยู่กับงานของการที่จะทำให้คนอื่นเป็นภาพลักษณ์ของคุณธรรมด้วย โดยการทำเช่นนี้ลูกก็จะไม่มีเวลาที่จะเห็นได้ยินหรือทำสิ่งใดที่ไร้สาระ โดยการใช้วิธีการนี้ ความอ่อนแอของตัวลูกเองและความอ่อนแอของคนอื่นๆก็จะจบลงได้อย่างง่ายดาย สำหรับสิ่งนี้ให้ลูกแต่ละคนพิจารณาตัวลูกเองเป็นอันดับหนึ่งในการที่จะมาเป็นตัวอย่างของการอยู่อย่างเต็มไปด้วยคุณธรรมทั้งหมด และทำให้คนอื่นเป็นเช่นเดียวกัน คติพจน์ ให้บริจาคโยคะ ด้วย จิตใจของลูก บริจาคความรู้ด้วยคำพูดของลูก และบริจาคคุณธรรมด้วยการกระทำของลูก อัจฉะ โอมชานติ